สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่จาการ์ตานะครับ เดี๋ยวจะออกไปหาข้าวกินที่ไชน่าทาวน์หรือที่เขาเรียกว่าโกลดอกนะครับ เป็น ไชน่าทาวน์แห่งจาการ์ตาก็เหมือนกับไปเยาวราชบ้านเรานี่แหละนะฮะ แต่ ที่นี่เขาเรียกว่าโกลดอกนะครับ ตอนนี้ก็รอแกร็บมารับที่หน้าโรงแรมนะครับ ตรงนี้คือถนนวาฮิดฮาซิม เดี๋ยวจะไปที่โกลดอกกัน วันนี้ก็ไปหาข้าวกินนะครับ หวังว่าจะได้กินนะ ข้าวหมูกรอบ มาอินโดนะ แต่ว่ามากินข้าวหมูกรอบ คิดดูข้าวหมูกรอบในอินโดนีเซียประเทศมุสลิมนะฮะ ตอนนี้ก็ ลงรถ แกร็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับแถวไชน่าทาวน์เนี่ยมันก็จะมี จริงๆมีรถไฟใต้ดิน รถไฟเหมือนคล้ายๆ BTS เนี่ยมาถึงด้วยนะฮะสถานีรถไฟอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่ว่านั่งไม่เป็นครับ เพราะว่า ไม่เคยนั่งมาก่อนนะฮะ ก็เลยลงเดิน ผมมาแถวนี้เนี่ยประมาณ 5 รอบแล้วนะครับ ก็เป็นที่ที่ชอบมากๆ แล้วก็ ต้อง พาเพื่อนๆมาชมครับว่ามันมีของดีอะไรนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน ข้าวหมูกรอบนะฮะ เหมือนคล้ายๆข้าวเฉโปหรือข้าวเสียโปเนี่ยแหละนะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่คนจีนที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาทำขาย แล้วผมบอกได้เลยนะฮะว่า ดีกว่าบ้านเราอีกนะฮะ ซึ่งประหลาดมากใช่ไหมครับ เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนมุสลิมอยู่อันดับหนึ่งของโลกนะครับ เป็นจะบอกว่าเป็นประเทศมุสลิมเลยก็ว่าได้นะฮะ แต่ว่ามีข้าวหมูกรอบที่อร่อยมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นนะครับ เป็นประตูทางเข้าของไชน่าทาวน์ ของจาการ์ตานะครับเห็นไหมฮะจะมี ชีวิตความเป็นอยู่แบบคนอินโดนีเซียที่ยังบางครั้งเราก็หาดูไม่ได้แล้วนะฮะในบ้านเรา ถนนนี่เรียกว่าถนนปันโจรันนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดแปลว่าใบเตยนะฮะ อันนี้นะครับ คือ โกลดอกนะครับไชน่าทาวน์จาการ์ตานั่นเองนะครับเขาเรียกว่าโกลดอก โกลดอกนะครับ GLODOK สุดยอดไปเลยใช่ไหมฮะ สุดยอดจริงๆครับที่นี่รับรองได้เลยครับว่า อร่อย ผมต้องพูดเลยครับเป็นย่านอร่อย มีของกินเยอะแล้วก็มีอะไรให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูศาลเจ้าด้วย ร้านแรกเลยนะครับที่จะไปเนี่ย ชื่อว่าร้าน โกปีเอสตากีนะครับโกปีเอสตากีเนี่ยเป็นหนึ่งในร้านขาย ข้าว คล้ายๆข้าวเฉโปหรือข้าวเสียโปเนี่ยนะครับที่มีชื่อเสียงมากที่นี่นะฮะ แม้กระทั่งคนท้องถิ่นนี่ก็จะต้องมากินกันนะครับโกปีเอสตากีขึ้นต้นด้วยคำว่าโกปีเนี่ยทุกคนต้อง นึกถึงกาแฟครับที่นี่ใช่ครับเขามีกาแฟเสิร์ฟครับแต่นั่นสำหรับผมไม่ใช่ จุดเด่นของร้านนี้เลยครับจุดเด่นของร้านนี้คือ หมูกรอบหมูแดงอะไรพวกนั้นครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเปิดหรือเปล่านะ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจาการ์ตาเนี่ยก็ ยังมีความเรียบง่ายอยู่มากนะครับนี่ รถเบอร์จานะครับหรือรถตุกๆแบบบ้านเรานี่แหละนะฮะ มี ของขายหลากหลายมากมายก่ายกองนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกินยังไงให้หมดทุกร้านนะครับก็คงจะกินไม่หมดทุกร้านเนาะเดี๋ยวจะพาไปกินร้านเด็ดๆแล้วกัน ส่วนตรงบริเวณแถวนี้นะครับเขาเป็นตลาดนะครับเหมือนตลาดน้อยเยาวราชบ้านเราอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ เข้าซอยไปเนี่ยก็จะเดินวนๆนะฮะเป็นตลาดมี 2-3 ซอยนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฟากนู้นนะฮะเห็นส้มๆนั่นไหมฮะ นั่นแหละที่ที่เราจะไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอ้ร้านที่ผมว่าเนี่ยมันจะเปิดหรือเปล่านะครับจะเป็นคล้ายๆศูนย์อาหารเล็กๆนะครับ อันนี้ตอนนี้เขาทำใหม่แล้วดูดีขึ้นเยอะเลยฮะนี่ปากซอยมี บ๊วยคงบ๊วยเค็มและถั่วต่างๆนะครับ มีอาหารขายเพียบครับ และที่สำคัญครับมีหมู เต็มไปหมด Sorry.
Iya benar Om. Kalau situ?
ร้านเปิดครับนี่แหละครับร้านที่เราจะมากันนะฮะ จะเห็นร้านอยู่ข้างใน นี่นะครับ ป้ายร้านเขานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ล้างชามนะครับ ป้ายร้านเขาอยู่ข้างในนะครับถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะเสียภาษีเยอะ Thank you นี่แล้วมาแล้วฮะ นี่หมูแดง เกี๊ยวหมูเขานี่คือหมูเต็มๆนะฮะมีพริกไทยเยอะอยู่ นะถ้าคนชอบพริกไทยหน่อย น่าจะชอบน้ำซุปเนี่ยออกไปทางเค็มอ่อนๆดีมากครับ ต้องบอกงี้เลย ส่วนข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยไอเนี่ย เป็นของคนจีนแคะเขานะฮะ ไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นแต้จิ๋วหรือเป็นแคะนะฮะ เป็นหมูย่างนะครับ นะเขาเรียกบาบิ ซาเตะนะครับซาเตะบาบิในหมูแดงเขานะครับส่วนหมูกรอบก็อร่อยครับ เดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งนะครับจะพาเขาไปกินแต่ว่าวันนี้กินได้เท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้นี่ก็กินข้าวไปโอ้โหจ่ายไป122,000น่ะคิดดู จ่ายไป120,000อ่ะโอ้โห สะใจมากครับแต่ว่าปัญหาของอาหารที่ อินโดนีเซียเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ผม ค่อนข้าง หวังว่าเขาจะปรับปรุงได้นะแต่ก็คงยากนิดนึงก็คือ คุณภาพเนี่ยไม่ เสถียรครับอย่างวันนี้ข้าว เชโปหรือที่เขาเรียกว่านาซีจัมปอเนี่ยก็คือข้าวรวม mixed rice เนี่ยนะครับ คุณภาพพวกหมูกรอบหมูแดงไก่เนี่ยให้น้อยลงแล้วก็รสชาติไม่อร่อยเหมือนคราวก่อนๆนะครับแต่นะฮะ ตัวเกี๊ยวน้ำเมื่อกี้เนี่ยที่ผมตัดให้ดูนะฮะหมูเป็นหมูนะครับน้ำแกงเนี่ยสุดยอดนะครับออกเค็มๆหน่อยอร่อยมากครับสำหรับไอตัวเกี๊ยวนะแต่ส่วนข้าวหมูกรอบหมูแดงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มีโอกาสเนี่ยผมจะ พาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆอร่อยไม่แพ้กันแล้วก็จริงๆเผลอๆอร่อยกว่าด้วยในความคิดผมนะมีอีกที่หนึ่งครับที่อยู่เยื้องๆกันเลยก็คือตึก ตัว ชานดราบิลดิ้งนะครับซึ่งตึกชานดราเนี่ยอยู่ในถนนปันโจรันใน ตัวไชน่าทาวน์หรือโกลดอกของที่นี่นะ ชั้นหนึ่งของเขาเนี่ยมีศูนย์อาหารอยู่ครับแต่ศูนย์อาหารเนี่ยไม่ใช่ศูนย์อาหารธรรมดานะครับ เป็นศูนย์อาหารที่อร่อยแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้เบาเท่าไหร่นะครับแต่เบากว่าร้านเมื่อกี้แน่นอนครับร้านเมื่อกี้นี่120,000นะครับโอ้โหแต่120,000นี่122,000 รูเปียนะฮะก็ตกประมาณสักกี่ร้อยบาทนะไม่รู้นะฮะแต่ก็ยังแพงอยู่ดีครับสำหรับอาหารสไตล์นี้ถามว่าดีไหมดีครับ ค่าครองชีพเรื่องอาหารที่อินโดนีเซียเนี่ยดูจะแพงกว่าเมืองไทยเห็นได้ชัดเลยนะฮะ
เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับในคลิปถัดไปนะฮะจะมารีวิวขนมเปี๊ยะแล้วก็บะจ่างที่ซื้อจากไชน่าทาวน์ ของจาการ์ตานะครับ นั่นก็คือโกลดอกนั่นเองนะครับ มีบะจ่างแล้วก็มีขนมเปี๊ยะ พบกันในคลิปถัดไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนลาก่อย